ยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่การเรียนรู้กับเรา Meditation Wave การทำสมาธิด้วยคลื่นสมอง โดย CoachLION
สิ่งที่ท่านจะได้เรียนรู้ คือ คลื่นสมองมีอะไรบ้าง ทำไมคลื่นสมองจึงสำคัญ และคลื่นสมองทำงานอย่างไร
นอกจากนั้น เราจะฝึกฝนการทำสมาธิด้วยคลื่นต่างๆเหล่านั้น โดยเราจะนำท่านทำสมาธิไปพร้อมๆกัน ด้วยสคริปต์เสียง Meditation Wave หรือการทำสมาธิด้วยคลื่นสมอง
ท่านที่สนใจสามารถเข้าฟังได้ฟรี